สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวร้อนจากช่องแคบไต้หวันที่กำลังเดือดเมื่อจีนเปิดฉากซ้อมรบครั้งใหญ่ ล้อมเกาะไต้หวันทั้งทางบกน้ำและอากาศ ด้วยเรือรบ สิบเก้า ลำและขีปนาวุธพร้อมยิง ไต้หวันตอบโต้ทันควันส่งกองทัพออกสกัด สถานการณ์นี้จะนำไปสู่สงครามหรือไม่ มาดูกันครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะครับ จีนเริ่มการฝึกซ้อมทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปี รอบเกาะไต้หวันทั้งทิศเหนือใต้นะครับ และตะวันออกกองทัพจีนระบุว่านี่คือคำเตือนจริงจังต่อกลุ่มที่สนับสนุนการแยกตัวเป็นเอกราชนะครับ โดยเฉพาะประธานาธิบดีไต้หวันไร่ชิงเตนะครับ ซึ่งจีนเรียกว่าพยานที่แห่งการแบ่งแยกดินแดน การซ้อมรบครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่โชว์กล้ามนะครับ แต่ยังมีการจำลองปิดล้อมเส้นทางขนส่งสำคัญของไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าของโลกนะครับ ฝั่งไต้หวันไม่ยอมนิ่งเฉย ส่งเรือรบและเครื่องบินออกไปเฝ้าระวังทันที กระทรวงกลาโหมไต้หวันออกมาประกาศว่า เราพร้อมปกป้องอธิปไตย และจีนคือตัวการคุกคามสันติภาพตัวจริง ความตึงเครียดนี้เริ่มรุนแรงขึ้นตั้งแต่นายไล่ชิงเต๋อขึ้นเป็นประธานาธิบดี ปีที่แล้ว ด้วยนโยบายต่อต้านการผนวกรวมกับจีน และยืนยันว่าไต้หวันคือชาติที่มีอธิปไตยของตัวเอง และโลกมองยังไง สหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของไต้หวัน ยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แม้ยังไม่มีแถลงการชัดเจนในตอนนี้ แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าถ้าจีนรุกหนักกว่านี้ สหรัฐและชาติพันธมิตรอย่างญี่ปุ่นหรือออสเตรเลีย อาจต้องลงมาเล่นด้วย และที่สำคัญช่องแคบไต้หวันเป็นเส้นทางค้าขายหลักของโลก ถ้าสถานการณ์บานปลาย เศรษฐกิจโลกอาจสั่นสะเทือนหนัก คำถามใหญ่ตอนนี้คือจีนจะหยุดแค่การขู่หรือพร้อมลุยจริง ไต้หวันจะยอมถอยหรือสู้ถึงที่สุด และถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงโลกจะรับมือยังไง เรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบชัดเจนแต่ที่แน่ๆ ความตึงเครียดนี้กำลังทำให้คนทั้งโลกนั่งไม่ติด ถ้าคุณคิดว่าสถานการณ์นี้จะจบยังไง คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ เพราะเราจะอัปเดตเรื่องนี้ให้คุณแบบไม่ตกข่าว สวัสดีครับ